มาดูกันครับว่าคัน 10 เมตรใช้งานจริงจะขึ้นได้สูงแค่ไหนนะครับ ผมเจ็บนิดนึงนะครับ นะครับดูที่คัน 10 เมตรนะครับ ใช้งานจริงกับเพนียดตัวใหญ่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ ไม่ดิ้นนะครับไม่แกว่งนะครับอันนี้ท่อนแรก ชักสุดนะครับ หมุนนิดนึงล็อกนะครับ สูงขึ้นไปมีขอเข้ามาว่าจะดูว่า 10 เมตรมันได้สูงแค่ไหน อันนี้รีวิวก่อนที่ส่งให้ลูกค้านะครับ นี่เป็นไฟแรงต่ำทั่วไปนะครับ ตามหน้าบ้าน นี่คือ อันนี้คือ 8 เมตรสุดนะเลยแรงต่ำ